สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกอีก เหมือนเดิมครับ ยังอยู่กับหน้างาน ลอกหนองบ้านสวายครับ บนเมืองไผ่อำเภอสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ครับ คลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูสิบล้อปีนบ่อกันบ้างนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็ไม่ค่อย ชันสักเท่าไหร่นะครับพอดีพอดีครับ ครับมีรถสิบล้อวิ่งสี่คันเหมือนเดิมนะครับ นี่ ถ่ายตอนปีนบ่อให้ เอฟ ซี ดูบ้างครับ สายโหดบ่อดิน รถขุดของเขาก็ซันนี่นะครับ เอส วาย สองร้อยสิบห้า ซี สอง หนึ่งห้า ซี ครับ ซันนี่ บ่อนี้ก็น่าจะ ไอ อยู่อีกนานครับนี่ครับ ขุดสองชั้นนะครับ มาดูพี่ใหญ่ขึ้นบ่อกันบ้างครับ ฮิโน่ บรรยากาศก็พอดีนะพี่น้อง นี่ก็ไมโครสามตัวเลยนะครับ นี่ พาไปดูการทำงานของไมโครนะครับ นี่ให้ดูรถดำขึ้นบ่อก่อนนะครับคลิปนี้ ยังไม่เต็มนะครับ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ คันฮิโน่ ครับ ฮิโน่ซีรีเมกา ซีรีห้าร้อย อัดเต็มกล่องเลยนะพี่น้อง ทีมงานนี้มีแต่เน้นรถเดิมๆนะครับนี่ นี่ครับ ขึ้นบ่อแค่นี้สบายครับ โอ้ฝาท้ายระเบิดนะลูกปี้ วันนี้รถไมคโครทำงานสามตัวนะครับ แต่ง slope บ้าง เคลียร์ลิงบ้างครับ รถสิบล้อก็สี่คันเหมือนเดิมครับพี่น้อง วันก่อนเห็นเจ้า แคทยังไม่ได้ทำงานนะครับ วันนี้เห็นทำงานแล้วครับ อ่ะ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ อันนี้ Isuzu สามหกศูนย์หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ น่าจะสามหกนะ ล้อวิ่งพรวดเลยครับ ดูการปีนปอของเจ้าพี่ใหญ่กันบ้างครับ จอดรอก่อนครับ คลิปก่อนสะดุดนะครับ ดูพี่ใหญ่มาแล้วครับ นี่ครับโอ้ คันนี้ไม่มีหม้อพักนะครับ นี่ ขึ้นบ่อสบายครับ นี่ โอ้เสียงเทอร์โบหอนดีมากเลยครับ น่าจะจะพักเที่ยงแล้วนะพี่น้อง ฝุ่นไงกรุ๊ปเลยครับ Isuzu สามหกศูนย์ นี่ครับ ที่ใกล้ๆครับที่ทำคัน นี่ก็ Isuzu ครับ มีแต่สามหกนะ นี่ก็คันสูงมากเลยนะครับ เป็นหนองใบบ่อประปานะครับเนี่ยครับไว้ กักเก็บน้ำนะครับ นี่ก็สามหกศูนย์ อีซูซุ บางคนก็ชอบอีซูซุครับบางคนก็ชอบฮีโน่ครับแล้วแต่ คนชอบครับแล้วแต่เท่าแก่นะครับ นี่ บรรยากาศก็จะร้อนหน่อยนะพี่น้อง โทรศัพท์ผมจะตัดหรือเปล่านะ ฝั่งนู้นก็แต่ง slope แล้วครับนู่นครับ โอ้แต่งไปสวยมากเลยนะ วันก่อนยังไม่เห็นแต่งครับวันนี้เห็นแต่ง slope แล้วนะพี่น้อง slope น่าจะสองชั้นนะครับ เดี๋ยวรอพี่ใหญ่ขึ้นอีกคันหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายไอ ถ่ายในรถแมคโครทำงานครับ คลิปนี้มีแต่รถสิบล้อนะครับ ตรงนี้ไม่มีรถดำครับมีแต่ สิบล้อ นี่ก็มาอีกหนึ่งคันแล้วคันนี้ก็ฮีโน่ครับ มี น่าจะฮีโน่สองคันนะพี่น้อง แล้วก็อีซูซุสองคัน ใส่แต่ยางเรเดียนเลยนะ ตัวเอส ไปนู่นแล้วครับ บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนครับ อ่ะปล่อยตัวมาแล้วครับ น่าจะพักเที่ยงแล้วนะครับ อ่ะคันฮีโน่ก็มาแล้วนะครับพี่น้อง ฮีโน่ ให้ดูการปีนบ่อแบบ ชัดๆเลยนะนี่ มีเสียงแหนบด้วยครับพี่น้องสงสัยจะหิวกินจาระบี ครับใส่เต็มกล่องเลยนะ โอ้ ตบสองเลยนะพี่น้องโอ้สายโหดมากเลย นี่ โอ้ แรงมากเลยนะลูกพี่ โอ้ เฮ้ยตะลุ่มเฮ้ยตะลุ่มเลยนะครับลูกพี่ ไปแล้วครับ โอ้โหแรงมากเลย นี่ น่าจะพักเที่ยงแล้วนะครับมาสำหรับคลิปนี้ผมขอลา เอฟ ซี เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ